คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง เหนื่อยมาก แต่ไม่รู้ว่ากำลังไปทางไหน หรือบางครั้งรู้สึกว่าเราทำทุกอย่างตามที่คนบอก แต่ก็ยังไม่ถึงจุดที่อยากเป็น สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ My Journey เส้นทางแห่งการเติบโต ช่องที่เราจะออกเดินทางไปด้วยกัน เพื่อเรียนรู้แนวคิดดีๆ ที่ช่วยพัฒนาใจและชีวิตให้ดียิ่งขึ้นในทุกวันนะครับ วันนี้ผมอยากพาคุณไปรู้จักกับหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตคนนับล้านทั่วโลก หนังสือที่ไม่ได้สอนแค่ทำงานให้เก่งขึ้น แต่สอนให้เราเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้น หนังสือที่ช่วยเปลี่ยนจากคนธรรมดา ให้กลายเป็นคนที่มีพลัง สงบ และประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง นั่นคือผลงานระดับตำนานของ Stephen R. Covey The Seven Habits of Highly Effective People 7 อุปนิสัยพัฒนาความสำเร็จ โควีได้ใช้เวลากว่า 30 ปีในการศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จในทุกวงการ แล้วสรุปออกมาเป็น 7 อุปนิสัย ที่เปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ไม่ใช่เทคนิคระยะสั้น แต่คือหลักการใช้ชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืนและลึกซึ้งครับ แนวคิดสำคัญของหนังสือเล่มนี้นะครับ โควีบอกว่าคนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดไม่ใช่คนที่เก่งกว่าหรือโชคดีกว่า แต่คือคนที่สร้างจากภายในสู่ภายนอก หรือ inside out เขาแบ่งเส้นทางการเติบโตของคนออกเป็น 3 ขั้นตอน 1. Dependent หรือพึ่งพาคนอื่น ช่วงชีวิตที่เรารอให้คนอื่นตัดสินใจแทนเรา 2. Independence หรือพึ่งพาตนเอง เริ่มเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง 3. Interdependence หรือพึ่งพาร่วมกัน ใช้พลังความร่วมมือกับคนอื่นเพื่อสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม 7 อุปนิสัยในหนังสือจึงแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนี้เช่นกัน 3 ข้อแรกเพื่อเอาชนะตัวเอง 3 ข้อต่อมาเพื่อสร้างพลังร่วมกับคนอื่น และข้อสุดท้ายเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อุปนิสัยที่ 1 Be proactive หรือจงเป็นผู้ริเริ่ม ทุกอย่างเริ่มจากการเลือกของเราเอง โควีบอกว่า ระหว่างสิ่งกระตุ้นและการตอบสนองมักมีช่องว่างเล็กๆหนึ่งช่อง และในช่องนั้นคืออิสรภาพของมนุษย์ คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตแบบ reactive คือโทษคนอื่น โทษสถานการณ์ โทษโชคชะตา แต่คนที่ประสบความสำเร็จเลือกที่จะ proactive หรือรับผิดชอบต่อชีวิตตนเอง แทนที่จะพูดว่าฉันทำไม่ได้เพราะเจ้านายไม่ช่วย เขาจะพูดว่าฉันจะหาทางอื่น โควีสอนให้เราแยกสิ่งที่เราสนใจออกเป็นสองวงกลมนะครับ 1. Circle of Concern หรือสิ่งที่เรากังวล เช่นเศรษฐกิจ การเมือง อากาศ 2. Circle of Influence หรือสิ่งที่เราควบคุมได้ เช่นความคิด คำพูด การกระทำ คนที่มีประสิทธิภาพสูงจะโฟกัสที่วงกลมหลัง และเมื่อเราทำอย่างต่อเนื่อง วงกลมแห่งอิทธิพลของเราก็จะค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้นเอง บทสรุปในบทนี้นะครับ จงเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณควบคุมได้ก่อนเสมอ เพราะนั่นคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง อุปนิสัยที่ 2 Begin with an end in mind หรือเริ่มต้นด้วยเป้าหมายในใจ ลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในงานศพของตัวเอง คุณอยากให้คนที่มาร่วมงานพูดถึงคุณว่าอย่างไร อยากให้ลูก ลูกน้อง หรือเพื่อนจำคุณในแบบไหน คำถามนี้ดูสะเทือนใจ แต่โควีใช้มันเพื่อให้เราเห็นปลายทางชีวิต เพราะคนส่วนใหญ่มักใช้ชีวิตอย่างยุ่งเหยิง แต่ไม่รู้ว่ากำลังไปทางไหน การเริ่มต้นด้วยปลายทางในใจ คือการกำหนดภาพชีวิตในอนาคตที่เราต้องการ ไม่ใช่แค่เป้าหมายทางตัวเลข แต่คือคุณค่าหลักในชีวิต เราต้องถามตัวเองว่า ฉันต้องการเป็นใคร อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตฉัน และสิ่งที่ฉันทำในแต่ละวัน มันพาฉันเข้าใกล้สิ่งนั้นหรือไม่ คนที่มีเป้าหมายชัดเจนจะไม่ไขว้เขว เพราะเขามีเข็มทิศภายในที่คอยนำทาง บทสรุปในบทนี้นะครับ ถ้าเราไม่กำหนดปลายทางชีวิตเอง เราก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนของคนอื่น อุปนิสัยที่ 3 Put first things first หรือจัดลำดับสิ่งสำคัญก่อนสิ่งเร่งด่วน ชีวิตยุคนี้เต็มไปด้วยสิ่งเร่งด่วน การแจ้งเตือน โทรศัพท์ ประชุมไม่จบ แต่สิ่งเร่งด่วนไม่ได้หมายถึงสิ่งสำคัญเสมอไป โควีแนะนำ Time Management Matrix เพื่อช่วยแยกสิ่งต่างๆ ออกเป็น 4 กล่อง 1. สำคัญและเร่งด่วน ต้องทำทันที เช่นปัญหาฉุกเฉิน 2. สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ควรวางแผนและลงมืออย่างต่อเนื่อง เช่นวางแผนชีวิต ออกกำลังกาย พัฒนาทักษะ 3. ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน มอบหมายหรือปฏิเสธ 4. ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน ลดหรือตัดทิ้ง โควีบอกว่าคนที่มีประสิทธิภาพสูงใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่องที่ 2 เพราะนั่นคือการลงทุนในอนาคต ตรงกันข้าม คนที่เครียดและเหนื่อยมากมักใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่อง 1 หรือ 3 บทสรุปในบทนี้นะครับ อย่าปล่อยให้สิ่งเร่งด่วนแย่งเวลาจากสิ่งสำคัญในชีวิตของคุณ อุปนิสัยที่ 4 Think Win-Win หรือคิดแบบชนะร่วมกัน เมื่อเราควบคุมตัวเองได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีพลัง หลายคนมองโลกแบบ win lose คือต้องมีคนแพ้เพื่อให้ฉันชนะ แต่โควีบอกว่าคนที่ยิ่งใหญ่จะมองหาทางออกที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ หรือ win-win win-win ไม่ใช่การประนีประนอมแบบเสียสละ แต่มันคือการหาทางออกที่ดีกว่าทั้งสองฝ่าย เพราะเราเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า abundance mindset หรือความคิดแบบอุดมสมบูรณ์ คือเชื่อว่าโลกนี้มีทรัพยากร ความรักและโอกาสเพียงพอสำหรับทุกคน บทสรุปในบทนี้นะครับ ถ้าเราชนะด้วยการทำให้คนอื่นแพ้ สุดท้ายเราก็จะสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์ อุปนิสัยที่ 5 Seek first to understand, then to be understood หรือเข้าใจก่อนแล้วค่อยให้เข้าใจ นี่คือหัวใจของการสื่อสารที่แท้จริง โควีบอกว่า คนส่วนใหญ่ฟังเพื่อจะตอบ แต่ไม่ฟังเพื่อเข้าใจ เรามักฟังไปคิดไปเตรียมโต้แย้งในใจ แต่คนที่มีประสิทธิภาพสูงจะฟังด้วยหัวใจ คือฟังเพื่อเข้าใจความรู้สึก ความต้องการ และมุมมองของอีกฝ่ายจริง ๆ เมื่ออีกฝ่ายรู้สึกว่าเราเข้าใจเขา เขาก็จะเปิดใจฟังเราเช่นกัน นี่คือหลักการพื้นฐานของการเจรจา การสร้างทีม และความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ บทสรุปในบทนี้นะครับ จงเข้าใจก่อนที่จะถูกเข้าใจ เพราะความเข้าใจคือสะพานแห่งหัวใจ อุปนิสัยที่ 6 Synergize หรือพลังการประสานรวม Synergy คือพลังรวมที่เกิดจากการรวมความแตกต่าง ไม่ใช่แค่การทำงานเป็นทีมธรรมดา แต่คือ1บวก1เท่ากับมากกว่า 2 โควีบอกว่า หากเรามีความเคารพในความแตกต่าง เราจะมองความหลากหลายเป็นของขวัญไม่ใช่อุปสรรค เมื่อเรารวมจุดแข็งของแต่ละคนเข้าด้วยกัน เราสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครแต่คนใดคนหนึ่งจะทำได้ลำพัง บทสรุปในบทนี้นะครับ ความแตกต่างไม่ใช่ภัยคุกคาม แต่คือแหล่งพลังสร้างสรรค์ของมนุษยชาติ อุปนิสัยที่ 7 Sharpen the saw หรือลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอ โควีปิดท้ายด้วยการเปรียบเทียบว่า ถ้ามีคนตัดไม้ทั้งวันโดยไม่ลับเลื่อย เขาจะเหนื่อยมากแต่ได้ผลน้อย ชีวิตเราก็เช่นเดียวกัน เราต้องรู้จักพักและพัฒนาอยู่เสมอในสี่ด้านของชีวิต 1. ร่างกายหรือ Physical ออกกำลังกาย พักผ่อน กินดี 2. จิตใจหรือ Mental อ่านหนังสือเรียนรู้พัฒนาความคิด 3. อารมณ์และสังคม หรือ Social or Emotional สร้างความสัมพันธ์ที่ดีๆ 4. จิตวิญญาณ หรือ Spiritual ทำสมาธิภาวนา หรือใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ การลับเลื่อยคือการเติมพลังให้ตัวเอง เพื่อให้เราพร้อมจะกลับไปสร้างคุณค่าอีกครั้ง บทสรุปในบทนี้นะครับ อย่ามัวแต่ตัดไม้จนลืมลับเลื่อย เพราะเลื่อยคือสัญลักษณ์ของตัวคุณเอง สรุปเนื้อหาทั้งหมดจากหนังสือเล่มนี้นะครับ จากภายในสู่ภายนอก สุดท้ายแล้ว 7 อุปนิสัยของ stephen covey ไม่ได้สอนให้เราเป็นคนสำเร็จชั่วธรรมดา แต่มันสอนให้เราเติบโตอย่างยั่งยืน เมื่อคุณเปลี่ยนแปลงจากภายใน โลกภายนอกจะเปลี่ยนตามคุณ เริ่มจาก 1. รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 2. รู้ปลายทางชีวิต 3. จัดลำดับสิ่งสำคัญ 4. มองโลกแบบชนะร่วมกัน 5. เข้าใจคนอื่นอย่างแท้จริง 6. ร่วมมืออย่างมีพลัง และ 7. อย่าหยุดลับเลื่อยให้คม นี่คือเส้นทางจากการพึ่งพา ไปสู่การพึ่งพาตนเอง และพึ่งพาร่วมกัน เส้นทางสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมีความหมาย ชีวิตคือการเดินทางไม่ใช่การแข่งขัน และทุกก้าวที่คุณพัฒนาตัวเอง คือก้าวที่คุณเข้าใกล้ความสุขที่แท้จริง หากวันนี้คุณรู้สึกว่าอยากเริ่มต้นเส้นทางแห่งการเติบโต ไม่ต้องรอให้พร้อม จงเริ่มจากนิสัยข้อแรก เพราะการเปลี่ยนโลกเริ่มจากการเปลี่ยนตัวคุณเอง ขอบคุณที่อยู่บนเส้นทางแห่งการเติบโตไปพร้อมกันนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง My Journey เส้นทางแห่งการเติบโต เพื่อไม่พลาดแรงบันดาลใจดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเติบโตไปในทุกวัน เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากเพียงก้าวเล็กๆ ของวันนี้ ขอบคุณครับ